ช่วงมหัศจรรย์ผิวสวยกับ Neo Strata
มาถึงช่วงมหัศจรรย์ผิวสวยกับ Neo Strata นะครับ หลาย ๆ คนก็คงจะประสบปัญหานะฮะ เป็นรอยคล้ำรอบดวงตากันอยู่นะครับ อ่ะ ตอนนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะวันนี้เนี่ย เอกกี้มีวิธีดูแลนะฮะ รักษาไม่ให้มีรอยหมองคล้ำรอบดวงตาของคุณเกิดขึ้นนะครับ กับผลิตภัณฑ์ Neo Strata นะครับ ที่ช่วยเสริมการผลัดผิวเก่าที่เสื่อมสภาพ ให้หลุดออกอย่างอ่อนโยนมาแนะนำคุณผู้ชมชาวเอกกี้เมาส์โดยเฉพาะเลยนะครับ ครีมตัวนี้ก็คือ Bionic Eye Cream Plus นั่นเองนะครับ เป็นครีมบำรุงรอบดวงตา ซึ่งอุดมไปด้วย พี เอช เอ เอส นะฮะ พร้อมโปรวิตามิน A สูตรพิเศษเฉพาะ Neo Strata ครับ นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาครับ และครีมตัวนี้นะฮะจะเหมาะกับทุกสภาพผิวนะฮะ ช่วยชะลอริ้วรอย ลดรอยหมองคล้ำรอบดวงตา มีสารสกัดจากชาเขียวนะฮะ ลดอาการบวม และคุณค่าสารสกัดจากแตงกวานะครับ ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวรอบดวงตาของเรานะครับ ที่สำคัญ Bionic Eye Cream Plus เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงด้วยครับ เอกกี้เมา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 
สนับสนุนโดย Neo Strata มหัศจรรย์แห่งการผัดผิวใหม่
ตึม ตึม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  ตึม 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 ตึม
ทุกทุกครั้งที่ฉันเปิดวิทยุ ฟังเสียงเพลงที่มีความหมายทุกทำนองเหล่านั้นทำให้ฉันผ่อนคลาย ก็เริ่มมีเสียงเสียงที่มันไม่มีความหมายเธอเอาอีกแล้วเธออธิบาย บางทีเธอก็พูดมากไป บางทีฉันก็ไม่เข้าใจ จะบรรยายอะไรให้มันยืดยาวขนาดนั้นก็เสียงมันดังฟังอยู่ฟังอยู่ฟังอยู่เธอไม่รู้ได้ยังไงสนุกใช่ไหมจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันนะฟังอยู่ฟังอยู่ฟังอยู่ในสมองข้างในจะมีแต่เรื่องของเธอ ฟังอยู่ฟังอยู่ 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 ฟังอยู่ฟังอยู่
รับแนววง Shopping Bag สวัสดีครับ เพลงที่จบไปชื่อว่า
ฟังอยู่
ฟังอยู่ใช่พี่ก็ฟังอยู่ไงชื่อว่าอะไรนะ ก็ใช่ไงพี่ก็ฟังอยู่
ฟังอยู่
อ๋อฟังอยู่ใช่พูดสิฟังอยู่ โอ้ยลมผ่านเข้าหูนี้ สีกิ้ว อ่ะแนะนำตัวแต่ละคนหน่อยเออมีใครกันบ้าง
สวัสดีครับ ผมชื่อมานะครับ เป็นนักร้องครับวง Shopping Bag ครับ
อืม
สวัสดีครับ ชื่อจอร์จครับเล่นเบสครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อฮอนเล่นกีตาร์ครับ
ครับ
สวัสดีครับผมชนมือคีย์บอร์ดครับผม
ผมเป็นตีกลองครับผม
ตีกลองตีกลองโอ้ตีกลอง
ตีอย่างอื่นก็ได้นะครับ
ตีตีอะไรฮะ นี่อย่าพูดเล่นนะคิดนะเอออ่ะแนะนำตัวกันแล้วนะฮะทราบว่าแต่ละคนเนี่ยจบมหาวิทยาลัยด้วยเดียวกันเลย
ครับ
จากคณะอะไรกันบ้างนี่จบมหิดล
ครับ
ใช่ครับผม
คณะอะไรกันบ้าง
ดุริยางคศิลป์
คณะเดียวกัน
ทั้งหมดเลยครับ
คณะเดียวกันหมดเลย
ครับผม
แล้วก็มารวมตัวกัน
ครับ
ในนามของ Shopping Bag
ครับ
ใช่ครับ
วงเลยชื่อ Shopping Bag ทำไม Shopping Bag เออ
มันมาจากการที่เราไปประกวดครับ
อืม
ไปประกวดเวทีหนึ่งปุ๊บแล้วเราก็ไม่มีชื่อวง
เร่งรีบด้วยครับ
ใช่เร่งรีบ
วันวันรุ่งขึ้นต้องส่งชื่อวงแล้ว
อ๋อคือวันรุ่งขึ้นต้องส่งชื่อวงแล้ว
อืม
แล้วพอดี
แล้วเราก็เดินมาเจอกันวันนั้นเลยห้าคนรวมกันวันนั้น
เออโอ้ย ฮะอะไรเช่ได้บ้างไหมวง Shopping Bag นะเออสรุปคือ Shopping Bag มาจากชื่อที่ตั้งกันอย่างรวดเร็ว
ใช่ครับ
จาก Google ครับ
search จาก Google
อันนี้อันนี้เรื่องจริง
อืมไม่ได้มีที่มา
ก็เป็นถุงเป็นถุงมอบความสุขถุงเก็บประสบการณ์
ถุงเก็บความสุข
ถุงใส่เพลง
อะไรอ่ะ
ถุงมอบความสุขให้คนฟังครับผม
ถุงเก็บความสุขแล้วทำไมถึงมารวมตัวกันได้ล่ะเออ
ก็เหมือนพวกเราเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันที่คณะครับแล้วก็เรียนเรียนดนตรีด้วยกันแต่ว่าอยู่คนละปีเลย
อืม
จะไล่ตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ครับ
ครับ
แล้วก็มีงานประกวดครับ
ครับ
ประกวดตอนนั้นประกวดอะไรฮะ
ประกวดเป็นของรายการมาม่าคนแซ่บปึกครั้งที่สองครับ
อ่าอ่า
ปีสองพัน
และผลเป็นยังไงบ้าง
ก็ได้รางวัลชนะเลิศครับ
นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ Shopping Bag ได้ชนะเลิศเพราะวันนั้นมีประกวดสองวง
เยอะ
โอ้ยมีเยอะมีเยอะใช่ไหมแล้วอะไรคิดว่าทำให้วงเราเนี่ยเฮ้ยชนะเลิศเพราะมันเป็นการจับมารวมกันแล้วลงตัวพอดี
อืม
วงที่ประกวดอะครับเขาเหมือนว่าเขาก็เป็นวงจากเรียนที่อื่นอะไรเงี้ยแต่พวกเราเหมือนเรียนดนตรีโดยตรงอะครับมันก็เลยแบบมันจะมีความละเอียดทางดนตรีมากกว่าวงอื่นอะไรเงี้ยครับ
ส่วนมากในกลุ่มนี้จะมีหนึ่งคนที่เป็นเก้งนะฮะ อ่ะทราบว่าแต่ละคนที่มีสไตล์เพลงที่แล้วก็สไตล์ดนตรีที่แตกต่างกันนะ
ครับ
คือแต่ละคนมีสไตล์ที่แตกต่างแต่ละคนเป็นสไตล์ไหนกันบ้าง
ชอบเป็นป๊อปครับ
ป๊อป
ของผมเป็นฟิวชั่น
ฟิวชั่น
ครับผม
ผมจะชอบเพลงเก่าเพลงเก่าๆอะครับแบบพวก The Beatles อะไร
The Beatles โอ้โหไม่เหมือนกันเลย
จะตั้งแต่เด็กก็เล่นลูกทุ่งมาครับ
ลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง
อยู่มหาลัย
ตอนนี้ก็หญิงลีอะสิ
ตอนอยู่มหาลัยก็เรียนคลาสสิกอะไรเงี้ยมันก็ปนๆกัน
อ่า
ครับ
ครับ
โถ
ครับส่วนของผมก็เป็นฟิวชั่นฟิวชั่นแจ๊ส
ครับคล้ายๆกัน
คล้ายๆ อ่าแล้วพอมารวมตัวกันแล้วยังไงมันอยู่ที่ตรงกลางตรงไหน
มันมันจะมีแนวดนตรีที่ที่เราเลือกกันนะครับมันจะชื่อว่าแนวอินดี้ร็อกอะครับแล้วเหมือนว่าแนวเนี้ยมัน
อ่า
มันเหมือนว่าเป็นแนวที่ผสมหลายๆแนวเข้าด้วยกันครับ
อืม
มันก็เลยแบบถ้าเราต่างกันแต่เรารวมกันได้อะไรเงี้ยผสมกันได้ก็เลยเลือก
อืม
พอชอบเหมือนกันก็เลยมารวมกัน
เพราะนั้นถ้าพูดถึง Shopping Bag ก็คือวงดนตรี Indie Rock
ครับ
ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะถูกไหมฮะอันนี้ซิงเกิลแรกฟังอยู่เนื้อหาเพลงพูดถึงอะไรฮะ
คนหนึ่งก็ทำงานกลับมาอีกคนหนึ่งก็ทำงานกลับมา พออีกคนหนึ่งกลับมาปุ๊บ เขาทำทำเรื่องของเขาอยู่เนี่ยเราจะมีคนมาบ่นกัน
อืม
บ่นบ่นปุ๊บ ด้วยความที่ว่าด้วยความความรักเนี่ยก็ไม่อยากไม่อยากจะเถียงกลับไปแต่ก็คิดอยู่ในใจว่าเอ้ยฟังอยู่ฟังอยู่นะ
อืม ฟังอยู่นะฟังอยู่นะเฮ้ยไม่ได้แบบว่า
ไม่ไม่ใช่ไม่รักแต่อยากให้เธอเข้าใจบ้าง
อารมณ์ผู้หญิงบ่นนะครับ
เคยสมมุติว่าเคยมีแฟนกันไหมเคยใช่ไหมเคยใช่ไหมไม่ได้มีปัญหาทางจิตใช่ไหม
อ่า อารมณ์หน้า ครับ
ก็เคยมีแฟน
ทุกทุกครั้งที่ฉันเปิดวิทยุฟังเสียงเพลงที่มีความหมายท่วงทำนองเรานั้นทำให้ฉันผ่อนคลาย แต่แล้วเมื่อเธอกลับมาก็เริ่มมีเสียงเสียงที่มันไม่มีความหมายเธอเอาอีกแล้วเธออธิบาย
เออเคยแบบว่ามีใครมาคนนั้นเขามาพูดอะไรกับเราในเรื่องแบบที่เราเราฟังอยู่นะ
อ่า
เออมีไหม เรื่องอะไรเรื่องอะไรที่เขาพูดบ่อย
มีครับ
ชอบชอบพูดแบบก็ พูดเรื่องเรื่องงานมานู่นนี่กลับมาเล่าให้ฟังแบบแล้วเราก็เราก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยงานใช่
ๆอ๋อเหนื่อยเหมือนกัน แต่เราก็ฟังอยู่
ใช่แล้วก็เปิดเพลงให้ฟังเลยครับ
เออเปิดเพลงนี้ให้ฟังเลยโอ้ยขายของเหลือเกิน <laughs> เราล่ะเราล่ะเออเขามาบ่นเรื่องอะไรบ้างส่วนมาก
เรื่อง ประจำวันครับผมวันนี้ไปเจอนู่นนี่มาอีป้าคนนั้นทำไม่ทำนู่นทำนี่ฉันไป
อ๋อ
ช้อปปิ้งมาแล้วแบบบางที
เมาไงเนาะเมา
บางทีแบบ
ใช่
โอ้ย ไม่อยากจะรับรู้ด้วยแต่ก็ต้องฟังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่อยากรับรู้แล้วก็ต้องฟังอะไรอย่างนี้เออเล่าล่าเล่าล่ะ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเองครับ
บ่นให้ตัวเองฟัง เธอนี่ไงปัญหาทางจิต
ก็
บ่นอะไรสมมติเราบ่นเรื่องอะไรให้ตัวเองฟัง
ก็เรื่องเพลงเรื่องเรื่อง อ้วนเรื่องอะไรแบบเนี้ยครับเรื่องเรื่องแบบ
เออน่าควรบ่นนะเรื่องอ้วนอ่ะเออไม่ได้นะ
<laughs> ครับก็แบบ
นี่ถ้าบ่นเนี่ยฝากบ่นอีกคนหนึ่งด้วยนะเรื่องอ้วน <laughs> ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเขาบ่นอะไรให้เราฟัง
ก็ก็จะเป็นไม่ไม่ใช่แค่แฟนเป็นพ่อแม่พี่ป้าน้าอา
อ๋อคุณพ่อคุณแม่
ผม
ก็พูดมาแล้วก็เปิดเพลงนี้ให้ฟังเลย
ฟังอยู่ฟังอยู่
ใช่ฟังอยู่ฟังอยู่แล้วก็ไม่อยากเถียงเขาครับ
อืมอืมอืม
อืมแล้วเราล่ะ
พ่อแม่
มีผู้ชายบ่นให้ฟัง
พ่อผมครับ
คุณพ่ออ่ะ
ใช่ครับก็
คุณพ่อมักจะบ่นอะไรเหรอ
ผมรักพ่อนะครับแต่บางทีพ่อเขาแบบพูดพูดมาผมแบบผมก็เหนื่อยอะไรเงี้ยก็อ๋อฟังอยู่ป้าฟังอยู่อะไรเงี้ย
เออ ฟังอยู่นะป้าแต่ว่าป้าพูดอะไรนะอีกทีสิ เออมันเป็นอาการเนอะ
ครับ
แล้วแต่ละคนมีส่วนร่วมในซิงเกิลแรกนี้ยังไงบ้าง part ของแต่ละคนหน้าที่แต่ละคนในการทำเพลงนี้
คือเพลงนี้มันมาจากคำว่าฟังอยู่อะครับคือเพื่อนเขาแบบไปเรียนปกติเรียนวิชาภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แล้วก็เขาเขาไม่ได้ตั้งใจเรียนแล้วทีนี้เพื่อนเป็นคนต่างจังหวัดนะครับเพชรบุรีอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
พูดเนอะ
ก็ไม่ตั้งใจเรียนแล้วก็มีฝรั่งครูฝรั่งเขาเดินเข้ามาแบบที่โต๊ะแบบเฮ้ยทำไมคุณไม่ตั้งใจเรียนอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกหันไปบอกว่าเออเนี่ยฟังอยู่ฟังอยู่แต่พูดเหน่อครับเป็นแบบฟังอยู่ฟังอยู่ฝรั่งเขาแบบฟังผิดคิดว่าเป็นแบบคำว่าเป็นคำ
อืม อ๋อโอ้โห เรื่องใหญ่ดิ
ครับเขาก็เลยแบบล็อกคอเพื่อนผมเข้าไปที่ห้องปกครองแล้วแบบมีเรื่อง
ฟังอยู่ไม่ใช่
ใช่ ผมก็เลยชอบคำนี้ก็เลยมาเอามาใช้
อ๋อ เออเนอะแล้วเราทำอะไร
ก็ช่วยกันช่วยกัน
ใช่ครับ
แต่ละ part
เกลาเนื้อเกลาเนื้อเกลาดนตรี
ครับ
ข้างหลัง
ก็ช่วยช่วยกันทุกคนจะมามาสุมหัวเข้าห้องซ้อมแล้วก็
มีตบตีกันมั้ยว่าจะเอาเอาคำนี้
ก็มีกระชากคอ
ก็มีมี มีบ้าง
ชอบจังเลยกระชากคอ มีไหมมีไหมแบบเอ้ยขอคำนี้เหอะคำนี้มันโดนจริง
ครับผมก็ก็จะแบบว่าทุกคนจะแบบว่าเข้าใจกันแล้วก็หาจุดกลางครับ
อืม
คำที่มันแบบ
จุดกลางอยู่ตรงไหนฮะอืมไหนดูซิ
หัวใจตรงหัวใจ
เออหาจุดกลางปุ๊บคุยกันได้ปุ๊บลงตัวอ่ะแต่งเป็นเพลงเรียบร้อย
ใช่
กระแสตอบรับเป็นไงบ้าง
โอเคนะครับ
งานแรกไปเล่นที่พัทยา
อืม
ครับ
คือตอนไอตอนไอตอน sound check อะครับแบบพัทยาก็ฝรั่งเยอะ
เออเออเออ
ฝรั่งเดินเต็มหาดเลยครับ
เออฟังอยู่ฟังอยู่
ให้สาว
ถือถือขวดเบียร์
เอ้ยฟังอยู่ฟังอยู่
นั่งแล้วสองแถวมามองกันตรึมหลัง
โถ
เอ๊ะมันอะไรของมัน
บอกว่าฟังอยู่
วะอะไรอย่างเงี้ย
listen listen
อืม
นี่อย่างงี้นะอ่ะดาวน์โหลดยังไงเพลงนี้
ทางดอกจันเก้าสองเจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่งครับ แล้วก็ทาง iTunes ครับ
ครับผม เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อ
ครับ
เรื่องการทำงานในซิงเกิลนี้มิวสิกวิดีโอแล้วก็เพลงต่อๆไปที่จะเกิดขึ้นของวง Shopping Bag
ครับผม
วงที่ตั้งชื่อมาด้วยความบังเอิญ มีการตั้งใจในการตั้งชื่อมากๆใช้เวลาแค่เพียงชั่วโมงเดียวเนาะ แล้วก็รวมตัวกันนี่คือคนสุดท้ายแถมยังไม่ได้ดูแลแล้วก็มีส่วนร่วมในซิงเกิลแรกเลย
ใช่ครับ
นี่เราเทิดทูนมากเลยนะ ช่วงหน้ากับเอกกี้เมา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 